ที่มูลนิธิขาดอะไรบ้างครับที่ต้องการเพิ่มเติมนะฮะนอกจาก ข้าวสารอาหารแห้งอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะก็ถ้า ก็จะเป็นที่จำเป็นอะนะคะจะทุกวันก็จะเป็นพวกอาหารสดแล้วก็พวกค่ะใช่พวกอาหารสดพวกเครื่องปรุงในครัวอะไรประมาณนี้แล้วก็ช่วงแล้วก็อย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ
อาหารสดนะครับต้องการทุกวัน สวัสดีครับวันนี้ก็นี่เลยครบรอบ
สวัสดีค่ะ
คนอ่ะโอ้
12 โอ้ เลขสองหนึ่ง
10โอ้
เอ้ยอย่าสิ
12 ขวบน้องเฟียสนะครับ Happy Birthday นะครับวันนี้เราก็จะไปทำกิจกรรมข้างนอกกันนะครับ
เอ ใช่
จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็อยากจะพาพี่ๆนะครับ ไปดูกันไปดูด้วยกันนะครับแล้ว
ไปดูกัน ใช่ว่าเราจะไปทำอะไรบ้าง
ครับแล้วก็เราก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ใจดีที่สนับสนุนเรามาตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นป้าแมว
ค่ะ ป้าแมวป้าเมย์นะคะ
จากฝรั่งเศสนะครับโอนทิปมาให้น้องเฟียสแล้วก็ซื้อนมซื้อผลิตภัณฑ์บ่อยมากๆนะครับแล้วก็ป้าเมย์นะครับ
ป้าเมย์นะคะที่สนับสนุนเสื้อผ้าของเรา
ชุดแล้วก็ส่งเงินในกล่องทิปให้เยอะด้วยนะครับแล้วก็ป้าแมวนะครับป้าแมวป้าเมย์ลุงตันนะครับนบีนะครับแล้วก็คุณป้าสุมาลีนีแล้วก็พี่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราก็จะเอารายได้ส่วนหนึ่งของน้องเฟียสจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Dairy Home นะครับแล้วก็เงินทิปส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะเอาไป ซื้อของบริจาคให้กับบ้านเด็กกำพร้านะครับอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่เราก็ตั้งใจที่จะทำในวันครบรอบวันเกิดของน้องเฟียสวันนี้นะครับแล้วก็เพื่อเป็นการตอบแทนกับ
พี่ๆทุกๆท่านนะคะที่
พี่ๆลุงๆป้าๆทุกท่าน
คอยติดตามนะคะ
คอยติดตามคอย support ตลอดเวลาเลยนะครับเราก็
ใช่แล้ว
คืนสิ่งดีๆเหล่านี้กลับไปให้พี่ด้วยนะครับถือว่าเป็นการทำบุญด้วยกันนะครับจริงๆเราก็เข้าใจแล้วว่าพี่ๆก็สามารถที่จะเอาเงินไปทำบุญเองได้เลยไม่ต้องมาผ่านเราแต่ว่าอันนี้เราก็อยากจะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
นำบางส่วนที่พี่ๆให้มานะครับเนาะ
ใช่เราจะนำไปบริจาคนะคะ
นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้ออะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะฮะ
ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะไปซื้ออะไร
เราวันนี้เราก็ จะไปมอบของที่มูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าบ้านเด็กตะวันฉายนะครับ
วันเด็กวันฉายนั่นเอง
ซึ่งเราก็ไปทำกันมา หลายครั้งแล้วนะครับ
ใช่ เราไปร้องเพลงอยู่นะคะ
และ ไปร้องเพลงไปบริจาคของไปเลี้ยงอาหารเด็กนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะนำ อาหารผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆแล้วเดี๋ยวเราไปนำไปให้กับน้องๆที่เป็นเด็กกำพร้านะคือพี่ๆท่านไหนนะครับเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาช่วยเหลือมูลนิธิก็ search หาตามนี้เลยนะครับมูลนิธิบ้านเด็กตะวันฉายนะครับ
ค่ะ
สำหรับเราสองคนวันนี้ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตไปซื้อของกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปที่หมู่บ้านเด็กตะวันฉายกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย Happy Birthday to น้องเฟียครับ
ใช่แล้ว ค่ะ Happy ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่แมคโครแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปซื้อของกันเลยดีกว่านะคะไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะซื้ออะไรกันบ้างนะคะ
เราก็จะไปซื้อ นมนะครับเพราะว่าน้องๆที่หมู่บ้านเด็กกำพร้าจะมีน้องเล็กๆนะครับเยอะเลยนะฮะเราก็ซื้อนมไปด้วยนะอย่างแรกเลยเราไปซื้อนมกันครับ
ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เจอสิ่งที่ต้องการแล้วนะคะนั่นก็คือนมนั่นเองนะคะโอเค
เราก็
ค่ะตอนนี้เรา
5 ลังครับ
เลือกนมได้แล้วนะคะ5ลังนะคะเดี๋ยวเราหลบทางให้พี่เขาก่อน นี่นะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อยกเลยนะคะเราตัดสินใจได้แล้วว่าเราจะเอานมช็อกโกแลตนะคะ
เอาชอบหมดเลยเหรอ
เอารสจืด2ลังก็ได้ โอเมก้ารสจืดหรือว่าเอาสีเขียว
เอารสจืดดีกว่านะ
ราคาเท่ากันไหม
รสจืดเด็กก็น่าจะกินเนาะ
ใช่รสจืด
เด็กๆที่รสจืดดีที่สุด
ต่อไปเราจะไปซื้ออะไรนะคะไปดูกันนะคะ
เนี่ย
GoPro stop record
ดิ่ง
GoPro stop record
ดิ่ง
ไม่ stop
เราก็
ตอนนี้นะคะเราก็จะซื้อข้าวนะคะไป
ได้นักมวยมายกข้าวนะ
ได้นักมวยมายกข้าวนะคนนี้ยกไม่ไหวนะคะหลังป้องนะคะ
คุณพ่อยกไม่ไหวครับ
ปวดหลังนะคะหยิบของเราก็ได้ของที่ต้องการแล้วนะคะนั่นก็คือข้าวสารนะคะสี่กระสอบนะคะแล้วก็นมอีก5ลังนะคะก็เดี๋ยวเราจะสุดท้ายของเรานะคะนั่นก็คือขนมนั่นเองนะคะเด็กๆอย่างเราเราก็ต้องกินขนมนะคะเพราะว่าเด็กๆอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีขนมนะคะเดี๋ยวเราไปซื้อขนมกันเลยดีกว่าค่ะไป
ข้าวสารนะครับ
นี่นะคะเราก็ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้เราเอาไปกินเองนะคะดูนี่นะคะเราก็มาถึงโซนขนมโซนสวรรค์ของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกซื้อขนมกันเลยนะคะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้โทรไปถามทางมูลนิธินะคะก็ถามว่าต้องการอะไรบ้างขาดแคลนอะไรบ้างนะคะก็คือเขาขาดผักสดนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปตามหาผักสดกันนะคะงั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะไป
Run. Run.
ใช่ค่ะ ราคาเท่ากัน
ออกอีก อันนี้ก็พี่เจ้าหน้าที่นะก็มาช่วยยกของนะ อันนี้ที่เราได้นะครับ ก็มี นมมีข้าวสารนะครับให้น้องๆที่ มูลนิธิครับ อยากให้ไปทำบุญเยอะๆนะที่มูลนิธิเนี่ยเด็กกำพร้าก็คือแบบเป็นภาระหน้าที่ของทางมูลนิธิที่เขาต้องดูแลนะครับ โอเคนะตรงนี้ด้วยครับคุณพี่ครับรบกวนคุณพี่หน่อยนะครับ เนี่ยครับพี่นะเจ้าหน้าที่ก็ใจดีมากเลยนะครับนี่คอยช่วยดูแลนะครับนี่ ไอของชิ้นเล็กๆลูกเก็บขึ้นรถได้เลยนะนี่ ไอที่มันจะแตกๆนี่ มาถึงก็วัดอุณหภูมิก่อน โอเคครับเขียนตรงนั้นไว้ก่อนลูก
โอ้ใช้ได้อยู่
ครับ เดี๋ยวเราถ่ายไปถ่ายรูปตรงนู้น
เดี๋ยวไปวางตรงนู้นได้ค่อยถ่ายนะ
ครับ
ปกติต้องการอะไรบ้างอะคะ เดี๋ยวอาหารสดผักสดได้ทุกอย่างค่ะ
อาหารสดผักสดได้ทุกอย่างนะครับ
เนื้อปลาเนื้อหมูเนื้อไก่ได้หมดเลยค่ะ
ปลาหมูไก่ปลาหมูไก่ สวัสดีครับจำได้เปล่า
อ๋อพี่จำได้แล้ว
นี่คนนี้พี่ยังถ่ายรูปลงอันนี้อยู่เลย
ที่เป็นนักร้อง
ใช่ใช่
โอเคจำแม่นี่ลูกสาวใช่ไหม
ลูกสาวใช่ใช่
ขอบคุณนะคะ
ที่เคยมาร้องเพลง <laughs> นักร้องมาน้องๆนี่น้องๆอยู่นู่น ไม่ใช่ครับ ไปดูให้เขาหน่อย
ร้อนตีน
เอาลูกอย่ามาอยู่ตรงนี้นี่ลูกสาวก็เป็นสาวแล้วลูก
ภาษาที่มูลนิธิขาดอะไรบ้างครับที่ต้องการเพิ่มเติมนะฮะนอกจาก ข้าวสารอาหารแห้งอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะก็ถ้า ก็จะเป็นที่จำเป็นนะคะจะทุกวันก็จะเป็นพวกอาหารสดแล้วก็
อาหารสดนะครับต้องการทุกวัน
พวกเครื่องปรุงในครัวอะไรประมาณนี้แล้วก็ช่วงแล้วก็อย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือจะเป็นพวกเงินสดเพราะว่าเนื่องจากว่าโรงเรียนก็จะปิดเทอมแล้วเราก็ต้องการในส่วนของ ทุนการศึกษาของเด็กนะคะเพราะมีค่าใช้จ่ายในของเด็กในการไปโรงเรียน
ครับครับก็ใครที่มีจิตศรัทธาใจบุญนะครับก็มาได้นะครับตอนนี้มีเด็กกี่คนครับในโรงเรียน
เด็ก100คนค่ะ
ตอนนี้100คนนะครับที่มูลนิธินะครับซึ่งน้องก็กินนอนอยู่ที่นี่เลยนะครับวันละ3มื้อใครที่อยากจะ ช่วยมูลนิธินะครับก็เข้ามาบริจาคได้นะครับจะมากจะน้อยก็ขอเข้ามาบริจาคกันนะครับเยอะๆครับนะบ้านเด็กตะวันฉาย search หาใน Google เจอเลยนะครับนะมาไม่ถูกยังไงก็ โทรถามสายด่วนได้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
โอเคค่ะน้องเฟียสก็ต้องขอขอบคุณพี่ด้วยนะคะตอนนี้เราก็ได้นำของมามอบให้กับมูลนิธิแล้วนะคะ
ผลิตภัณฑ์ Dairy Home จากฟาร์ม Dairy Home นะครับ
แล้วก็
ทิปต่างๆนะครับ
แล้วก็ข้าวสาร
ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็มีนมอีกครับผม
ได้
วันนี้เราก็ ขอเป็นวันคล้ายวันเกิดครบ12ขวบน้องเฟียสเราก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณมากๆอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องเฟียสนะคะสำหรับวันนี้เฟียสก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย